70 ปีที่เหนื่อยยากลำบากล้น พระอดทนเสด็จท่องทั้งเหนือใต้ แสดงพระบารมีอันเกรียงไกร ให้คนไทยยิ้มชื่นระรื่นกัน 70 ปีที่ชุมพรเมื่อก่อนทุกข์ น้ำป่าลุกท่วมท้นจนหวาดหวั่น พระบารมีแผ่ไพศาลทรงงานทัน สั่งขุดลอกคลองนั้นระบายไป ด้วยพระเมตตาบารมี ชุมพรวันนี้สุขร่มเย็น สวัสดีครับกระผมหนังครูเมฆ ศ.สาคร ภูพันใหม่หัวใจหนังตะลุงครับพี่น้องครับ รับหน้าที่ในการแสดงช่วงนี้ สารนิยายในเรื่องแผ่นดินพ่อผมจะมาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านมากันที่สำนักปฏิบัติธรรม วัดทุ่งป่าตาล ผู้ที่เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ชื่อว่าพระอาจารย์ลบ มีสารานุศิษย์ก้นกุดคือนายหนูเนยและนายนพประคุณ อยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ วันนี้อาจารย์จะเรียกสารานุศิษย์ เข้ามาสั่งสอนเรื่องอะไรกันนั้น เชิญพี่น้องติดตามชมสารนิยาย ได้ณบัดนี้กับผมหนังครูเมฆภูมิใจเสนอกับท่าน โอ้เป็นเจ้าพุทธวันปรากไม่รู้จัก เป็นเจ้าพุทธวันปรากไม่รู้จักจะพิทักษ์พุทธได้ อย่างไรนะ เป็นเจ้าพุทธเท่นวันปรากไม่มีขายนานจาพุทธของสิ้น จากทิ้นไทย เป็นเจ้าพุทธวันพระไม่ละเว้นจะสร้างเวรสร้างกรรม ลูกนาไปถึงไหน เป็นเจ้าพุทธตำจัวไม่กลัวภัยจะมกไหมในนรก อเวจี เป็นเจ้าพุทธควรรักษาอุโบสถตาก้ากดตัดวาเลิศ ดูแล้วประเสริฐสี เป็นเจ้าพุทธควรนำแต่ความดีจะได้มีความสุข ทุกชาติไป โอ้ล่วงพอหลบ ตีเก่ารบ กาตากด ล่วงพอรบผู้เคารพกาตากดลากหมดถึงตานา ไม่เลวไหล สร้างวัดวาศาสตร์วิไลชนตัวไปทั้งนับถือ ชื่อว่าป้าตาน ท่านเป็นผู้แข่งขันปฏิบัติกิจไม่ลงผิดหลักธรรม กรรมฐาน ทุกๆปีทางวัดได้จัดงานจึงทำการเสวนา ปรึกษากัน นี่ลูก อาจารย์ก็ได้ก่อตั้งสำนักปฏิบัติธรรม วัดตุงป่าตาดนี้มาเป็นเวลาช้านานแล้ว ก็มีสารานุศิษย์ก็จบการศึกษาจากที่นี่มากมายหลายหลายรุ่น เป็น40 กว่ารุ่นแล้ว ครับนมัสการครับพระอาจารย์ที่เคารพ ผมนายหนูเหนื่อยนิ่มนวลแน่นอนครับ เจริญพรลูกหน้านายเหนื่อย ครับนมัสการกับอาจารย์ที่เคารพ ผมนายนพละคุณนววาวครับ ปิญโยปิญโยลูกนะนายกุลสาธุ แล้วตาไรมารับสาธุไม่ละเหนื่อย แล้วอาจารย์ลำเอียงเอ้ย ลำเอียงยังไง ไม่ลำเอียงยังไงแลนะให้พรไม่ใช่เหมือนกัน แลมาเดียวแหละว่านายเหนื่อยเป็นชุกเป็นชุกหลูหน้า พอมึงแล้วก็พินโยพินโยนะ มาใจไม่อาจารย์รักรุศิษย์เท่ากันและเหนื่อย กิจไรมาคำอวยพรคำไม้พรกับของอาจารย์นะมีความหมาย เหมือนกัน นะทุกความหมายเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่ลูกนายเหนื่อย นี่ปอก็สั่งสอนสารานุศิษย์มาที่เนียน มากมายจบการศึกษาไปไล่รุ่นแล้ว จบไป40 กว่ารุ่นแล้ว เหลือแต่เพียงพวกเจ้านี่ไม่จบการศึกษา สาเหตุที่พวกเจ้าไม่จบการศึกษาก็คือพวกเจ้านี่ขาดขันติ ขันตินั่นคือความอดทนความเพียรพยายามในการศึกษาหาวิชาความรู้ ไม่ใช่ใจ รู้ทิศของอาจารย์ที่จบการศึกษาไปนั้นไอ้เหนื่อย ตอนนี้เป็นเจ้าคนนายคนเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เป็นจ้อซ่อเป็นนักการเมือง สาเหตุที่เขาจบการศึกษาไปเพราะว่านั้นนะเขาตั้งใจเรียน เขามีความอดทน นะ ถึงเขาได้ดิบได้ดีพอเลย ไม่เหมือนปวดสู้นี่ เรียนหน้าลืมหลังเรียนหลังลืมหน้า เรียนในผ่านไปวันวัน ใจไม่เหนื่อย โว้ ผมอยู่วัดนี่นานแล้วแหละพ่อหลวงเออ นี่อยู่วัดนานแล้วใจเหนื่อยอยู่วัดจนนานแล้ว พูดภาษาอังกฤษได้แล้ว ภาษาอังกฤษว่าก็เฮ้ยเหนื่อยว่า พระ voice พระ voice นี่ก็พรอยวัส นี่บางคนไม่รู้จักผมทีนะเนี่ย ออกมาเนี่ยเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน แล้วมันชื่ออะไรอ่ะผมนายหนูเหนื่อยนิ่มนวลแน่นอน เด็กบางสะพานน้อย อ๋อบ้านอยู่บางพานน้อย บ้านอยู่บางพานน้อยนี่แหละที่ผมนี่แหละโฆษณาจับกินดา แต่ก็ว่าอยู่ป่าอยู่ดงสองเพ อยู่เล่สองตึงคอเต้าโน อยู่กายอยู่ไก่สองตึงหัวใดเช็คเช็ค แล้วสับจินดานี่มันค่ายกะเฮ้ยละเหนื่อยมันค่ายอิฐหินปูนทราย สับจินดาพอมึงก็ค่ายอิฐหินปูนทรายเขาค่ายเฟอร์นิเจอร์จ้ะ จะรู้ว่าโฆษณาอย่างเดียวว่า บ้ายกเลิกแล้ว แล้วก่อนกาลังมาจากที่ไหน ผมนี่ก็อยู่วัดนานแล้วผมเอานายนพประคุณนะว่าว้าว ชาวท่าแซะรับรอครับ อ๋อ นี่ชาวท่าแซะรับรอ อยู่อำเภอท่าแซะอยู่จังหวัดเลยอำเภอจันทบุรีครับ บ้าละมั่ง จังหวัดจันทบุรีในไม่เล่าแย่แต่ว่านี่ แหละบองบองสลาวนั่น แต่จังหวัดเรานี่โว้ว่าไปถึงพี่น้องต้องผ่านพระราชวังนะ พระราชวังอะไรลาวเล่าพระราชวังครก นี่เรามาเดี๋ยวนี้เรามาทางสี่แยกก็ผ่านพระราชวังเหมือนกันแหละ พระราชวังนะพระราชวังไผ่ ที่ลังผลมาออกวังไม่กัน เลยนี่ยกลือซะแล้ว มารู้ไหมขันมึงบ้ากูก็บ้ากันแหละ เน่ลูก เนี่ย ตอนนี้สถานการณ์น้ำไม่ท่วมแล้ว เมื่อก่อนนั้นน้ำท่วมวัดเราทุกปีนะทุกปีเลยน้ำท่วมตอนนี้เน้นไม้น้ำไม่ท่วมวัดแล้วเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ก็มีกองระบายน้ำเนี่ยเช่นโครงการแก้มลิงกองไหนล่วงกันไหมนั่นเป็นกองระบายน้ำเมื่อก่อนชุมพรลูกท่วมทุกปีนั้นตั้งแต่ปี 2540 นั้นท่วมใหญ่แล้วก็ตั้งแต่นั้นนายหลวงก็ทำคลองหัววังที่นี่ไม่ท่วมแล้วใจไม่เหนื่อย นั่นไม่ท่วม แต่พูดถึงเรื่องนี้นะนกแล้วเรื่องน้ำท่วม ทำไมอะลูกโว้ชอบอยู่อย่างเดียว ชอบก็ไปรับของแจ้ เมื่อคราวในเราล่ะโว้รับนานแล้วตั้งแต่สมัยพายุเกโด ปี32นู่นแหละ โว้ยว่ารับนกนะไปทุกวันทุกวันทุกวันคนมาเต็มหมดพี่น้องเออ แล้วคนมาเต็มหมดเป็นยังไงโว้คนมาเต็มหมดบ้านเลยหลวงคุณเต็มหมดข้องแจนี่พอไปถึงวันนั้นวันที่ที่ป้า พอไปถึงไอ้ยา หน้ารำเลยกู ปันปลื้อยังไงอะ ป่าป้องลมตับแม่ตาย แล้วคนมาขนาดนั้นเถอะ คนก็แจนี่ป่าป้องลมตับแม่ตายหลวงคุณเนอะ อูร้องร้องคนปอ ทำบุญกิจแลตา3 วัน 3 คืน พอทำบุญว่าปอทำไรดีกับข้าวเลี้ยงคนนัด ดึงมึงทำไรอะย่างแหลก็อุ้งกาวแล้ว อุ้งกาว อุ้งกาวแล้ว อุ้งกาวเลยเหลืองแกงย่างแหลอุ้งกาวย่างที่จ้องแกงส้มพี่น้องแกงส้ม แกงส้มป่าปอง ชูชีป่าปองปัดเป็ดป่าปอง โว้พอวันเผาศพเลยแจ๊ป่าปองก่อนปองปองกลับวัดไปกลับบ้านด้วยไปคล้องเทียลึกโด เลยนี่บ้ายกเลอะซะแล้วบ่แล้วเคลิ้วเคลิ้วแล้ว จ้าบังกับพานนะ โอ้ อุ้ยพี่น้องเออ พอเป้าจบเจ็ดขึ้นรอยวันเลยโว้ยว่าไปทำบุญให้แม่ ไปถึงว่าพอ นี่แม่แกชอบกินแกงส้มแม่ป้าไปถึงเลย ผมนี่แหละไปนั้นแหละอาจารย์ ไปไหนอะไรเหนื่อยว่าเอาใจนี่แหละไปตักปลาที่น้อง พอตอนเย็นไปกู้ เป็นยังไงเหนื่อยอู้มันตกวักเต็มใจพุทธลงคุณ แล้วยังไงมันตกวักแล้วงูเห่าทางเพ ตึงพอว่าปนีอาจารย์พอว่าจัดไหนกินไม่ได้นะปล่อยวัดได้บุญ ตึงทำยังไงทำเป็นสังฆทานไหว้พระเสีย สังฆทานงูเห่าสังฆทานงูเห่านี่แหละ ไหว้พระ ว่าไปถึงโอ้ยเป็นช่องยากูก้อนยาเดิมใช่รอดนี่ยาบ้อนตามทางแม่จะมาวัดมาวาสักทีกวนลูกกวนล้าน ไม่รู้เมื่อไรจะตายตายสักทีแหละ ว่าสั้นเงกๆเลย พอไปตึงย่อเพราะย่อพอเราลาวเลย ย่อพอเราว่ายังไงย่อลาวเลยว่า แม่เอ้ยเน้นเรานำไหว้พระและเสียงเพราะวะ ไปถึงไปส่งย่าเสร็จหลวงคุณ ไปส่งเสร็จทีนี้กูแอบไปเลย ผ้าสังฆทานเหน็บโพไป ไปถึงย่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปนี่แหละ ไปถึงย่องอะเนาะ โว้ย ไปถึงพระกำลังสวด ยกสังฆทานก็ไหว้เหนือหัวพอดี แล้วว่ายังไงแล้วสังฆทานงูเห่ามึงนั่น กูว่าพันนี้แหละ อิมานิ มะยัง ภันเต สะปะริวารานิ งูเห่าก็มานิ สาธุโน ภันเต ว่าพรึงเดียวได้ผลหลวงคุณ ทำไม พอหลวงโดดทางหน้าต่าง เย็บคางแหะสี่เข็ม แล้วยังไงต่อล่ะ ยากเอาวะ ขาไปเดินไม่ใช่ได้ ยกขึ้นเล่นผ่านพ้นเลย โดนสังฆทานก็ว่า บ้าแล้ว แล้วสังฆทานงูเห่าวะ เออ นี่แหละได้บุญ บ้าแล้วได้อานิสงส์ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ เนียนวานาดนก เออ นี่ เออ นี่ นายคุณ นี่จบการศึกษาชั้นไหนมาลูก ผมนี่จบ เมื่อก่อนเรียนโรงเรียนนู้นแหละ ทีหลังผมเรียนได้เรื่อง ทีหลังผมนี่มาอยู่วัด อ๋อ นี่มาอยู่วัด เมื่อก่อนเรียนโรงเรียน ผมนี่จบ ป.1 ครึ่งครับ นั่น ทำไมจบ ป.1 ครึ่งล่ะหลวงคุณ วันนั้นแหละ เราเรียนวิชาภาษาไทยอะ ทดสอบวิชาภาษาไทย มาถึงเลยคุณครูถาม วันนี้คุณครูจะทดสอบวิชาภาษาไทย เอ้า นักเรียนทุกคนตอบ มาถึงถามเลย เอ้า เด็กชายดำ ก ง แปลว่าอะไร กองครับ มาถึง เอ้า เด็กหญิงสุนิสา ข ง แปลว่าอะไร ของค่ะ มาถึง เอ้า นายนพคุณ ด ง แปลว่าอะไร เรื่องมึงว่าไง ไข่พับครับ บ้าแล้วเล่า แล้วไข่พับจริงนั่นแหละ มาถึงครูว่า แบบนี้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ออกไปเลย ไปถึงบอก ผอ. เล่า ผอ. ฟังหมด กู ผอ. ว่า เอ้า เธอจะเรียนโรงเรียนนี้ได้ยังไง หนังสือก็อ่านไม่ออก อ่านก็ผิด เสียชื่อสถาบัน ถึงมึงว่ายังไง ว่า ผอ. ก็ไม่ใช่อ่านออกทุกตัว แล้วทำไมอ่านไม่ออกเล่า เขียนก็ละเขียน เขียน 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 ถึงส่งให้แกอ่าน แกว่าอ่านไม่ออก แล้วทำไมอ่านไม่ออกเล่า กูเขียนว่าอ่านไม่ออกละเหนื่อย ตกลงโรงเรียนพาล่ามวัวพ้น นั่นกับแก ไม่ใช่ผอ.โรงเรียนเราเว้ยผอ.แถวท่าแซะเรา แถวจันทบุรีแหละ มาใช่ไหมนี่ผอ.โรงเรียนผมนี่ก็มาโรงเรียนเขาล้มมัน โอ้แกมานั่งให้กำลังใจ อ๋อนี่โว้ เนี่ย นั่นเนี่ย นี่ลูก ที่นี่ เจ้าอยู่ในวัดในว่านี่รู้ไรมั่งอะรู้ผมรู้ทุกอย่าง นี่ภาษาอังกฤษนี่ตอนนี้เราเข้าสู่อาเซียนแล้วนะหลวงคุณเข้าใจเปล่าวะ โอ้นี่เราเข้าเจียนแม่เท้ากันแล้ววะ บ้าแล้วเราก็ว่าเข้าสู่อาเซียนทำไมถึง10ประเทศรวมตัวกันทางด้านสังคมและวัฒนธรรมเข้าสู่อาเซียนนั้นถึงภาษาอังกฤษต้องรู้ ภาษาอังกฤษต้องรู้ รู้เปล่าล่ะหลวงคุณนี่เราศึกษากับพระอาจารย์กับก้อนคอยฝรั่งมาสอน อ๋อฝรั่งมาสอนรู้เลยเนี่ยถามมาเลยถามมาว่าพื้มมา มาว่าไง มาว่า dog ถ้าแมว cat ถ้าควาย buffalo ถ้าควายขาดกลางนา buffalo the distinct แล้วยังไงต้อง distinct อะติดขี้โคลนเลย แม่เอ้ย ไม่เข้าใจเลย ถ้านางงามโลก Miss Universe ที่กลับรถยูเทิร์น ไม่มีรถเดิน มีรถแต่ไม่มีน้ำมัน The Run รุนแล้วไปเจอปั๊มแล้วไม่มีตังค์ทำยังไง The เซน เซ็นแล้วให้ต่อเลย The Prince เสร็จแล้วก็ The ยิง ก็ยิงแล้วเจ้าของปั๊มเลย นี่ ลูก นี่เขามากริดเราแล้วเลือด3 นาที3 นาที นี่อย่างล็อกไม่ได้ทีไปน้อง เดี๋ยวแป๊บ ไม่เจ็บเยี่ยวซะแล้วเยี่ยวแล้วสิ ไอ้ลองคนเจอได้เจอได้เจอได้ เป็นกายแล้ว สิบ หิบก้อย ไอ้ แล้วสิบหิบจริงอ่ะไม่ทันถึงสิบตีห้าครึ่ง แต่สิบนั้นขาดแล้ว แล้วยังไง ถึงขึ้นมาหน่อยขึ้นมาไอ้เจ็บ เอ้ยแล้วยังไงอ่ะแล้วได้เห็บยังไงล่ะไม่รู้ไปเที่ยวตลาดเปิดท้ายนี่แหละลัดนัดวันอาทิตย์นั่นก็มาล่วงเลยเขาว่าเลยที่คนออกมา7 ตัว 20คนออกมา7 ตัว 20พอมาซื้อออกมาคนออกจริงเลย บ้ายกเลอะซะแล้วนั่น แล้วเขาก็อ้อนมึง ถ้าไรเสียงว่าข่าวนั้นเสียงว่าไปเที่ยวห้างบิ๊กซีขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วถ้าไรเนี่ยข้าไปขับไปพอข้ากลับนี่จูงย่างรั่ว แล้วย่างรั่วถ้าไรไม่ปะเล่ามาปะไว้ไหม กูรุนจูงกลับบ้านก่อนแหละทำไมต้องจูงกลับบ้านนะฮะทำไมไม่ขับมาล่ะปะย่างแล้วก็ขับมาเลยด่านกับเอไปมาปะไว้ไม่ปะกันตายและวันกับคืนนั่นล่ะ ยังไงมันเขียนไว้ปะ24 ชั่วโมง แล้วไม่ค่อยตายไป โรคคน นั่นก็ตบมือแล้ว ไหนพี่น้องว่าหนังหลอกตบมือดิครับ ว่าปรุงเดียว เลยเข้าตบมือแต่แรกเช็คแล้วว่ายังกี่คน ได้ร็อกเลยแล้ว นั่นแหละ นั่นหมดเวลาแล้วใจไหมนั่นเนี่ยโว้อย่างร็อกดูเลยนั่นใครมาแล้วแหละที่ ใครมาแล้วโนโนพอล่วงไปแล้วได้ ใครมาแล้ว แล้วคุณเรียกไปแล้วเดี๋ยวที่ สวัสดีครับ พระอาจารย์ นี่ใครอะลูกผมชื่อเควสครับ นายเควสครับ นี่ใครอะตัวดำๆเนี่ยชื่ออะไร แลหน้าอยู่มันนกกรงหัวจุกเลยนะ แม่เอ้ย ว่าเราอยู่มันนกกรงเลย เราเจ๊งอะไร ชื่ออะไรชื่อเหนื่อยครับ แล้วทำไมชื่อเหนื่อย พอดีเหนื่อยครับเหนื่อยไม่ยากทำไรนี่ พออยู่บ้านก็เหนื่อย ไม่ช่วยทำงานทำการเมียก็ทิ้งครับ แต่ไม่ใช่เมื่อเหนื่อยทางใต้นั่นทางใต้ไปว่าถ้าไปทุราชนี่ก็ว่าเหนื่อยจ้าเหนื่อยนี่หิว ถ้ามาชุมพรแล้วก็จ้าเหนื่อยนี่หมดแรง เขาก็ไปทุราชที่หลวงคุณเลยอดกินเลย ทำไมอ่ะก็ว่านี่แหละก็ว่าบอบใช่แล้ว ซาบอบใช่แล้ว แต่บอบของทุราชนั่นไปว่าเหนื่อย แล้ว แล้วลูกจะไปไหนพอดีผมเนี่ยจะเดินทางเนี่ยไปหา สาวดวงดาวครับ ผมนี่จะเดินทางไปหาสาวดวงดาว อ๋อเดินทางไปหาสาวดวงดาว แล้วเจ้าไปปันเรือลูกเกวด ผมนี่จะเดินทางไปเองครับตามลำพัง ดีลูกนายเป็นให้เดินทางปลอดภัยลูกนะ ทีนี้ปอหวาเนี่ย วัดบ้านเรานี่มีงานประจำปีทุกๆปีทีนี้พอใช้นายเหนื่อยนายคุณนี่เดินทางไปห้านั่งห้าโนราโว้ตาห้านั่งนี่ดับคืนนี้ก็ได้17นั่ง เล่นแจ้งแหละ โอ้ถ้าพี่น้องยังไม่กลับแจ้ง โน่นเลย6 โมงโน่นเลยเลย ไอ้แม่ขามาขายหมูในร้านเลยเลยแล้ว บอกขายหมูเสร็จพี่น้องต้มข้าวต้มมากันนะ ต้มมาแต่แม่ให้นายนั่งกินเลย แต่แม่หมดแรงแล้ว เอา ไอ้เจ้าไปห้านั่งห้าโนรานั่นนายเหนื่อยนะกับป้อมห้านั่งนี่มีตั้ง17นั่งโนราก็โนราก็เอ๊ไปนี่โนราสะอาดขู่นึ่งก็ได้ โนราเสียภัยก็ได้โนราเขาร่ำก็ยังพออนั่งอยู่หน้าจอนั่นติดต่อตา เดี๋ยวป้อมก็เดินตามไปห้านั่ง ห้าโนราเหมือนกับไอ้เหนื่อยครับผมจะก็เดินทางครับเพื่อไปหาสาว ดวงดาวครับ โอ้หลวงพ่อหลบ ข้าว ไอ้หลับกับข้าวกุด หลวงพ่อหลบไอ้หลับกับข้าวกุด พ้นที่สุดเราตั้งสอง ต้องโซอา ควายเจ้าเป็ดเดินทางมาข้างหน้าได้ข่าวว่าเขาผูกแควก นึกแปลกใจ โอ้ได้ข่าวว่าเขาผูกแควกแล้วเป็ดเดินทางมาข้างหน้า ครับพี่น้องครับผมนั่งครูเมฆ ศ.สาครพิษปราดไหม ต้องขอไปไว้ด้วยนะครับต่อไป พบกับนั่ง สุรศักดิ์ ต่อสีบัตรครับพี่น้องครับ